สวัสดีค่ะ
อย่างนั้นแหละ
มิวว่าวงนี้เหมาะกับออมดีนะ
จริงเหรอ
โถโถโถ เล็กขนาดนี้ลมพัดก็ละลายแล้วคิดว่าจะซื้อสัก10 บาทแบบนี้จะได้ค่าคอมสักกี่บาทกันเชียว
คุณแม่ หนูชอบสร้อยทองเส้นนี้จังเลยค่ะ
ชอบก็เอาเลยสิลูกหนูชอบเส้นไหนจัดเลย
ช่วยพาแฟนของน้องออมออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม ลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาไม่โอเคกัน
ไหนผู้จัดการบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้าไงคะ
ลูกค้ามีเงินต่างหากคือพระเจ้า ลูกค้าที่ไม่มีเงิน ก็แค่คนจน
คุณคะ คุณ
บีมลูกบีมหนูทำไงดีช่วยลูกมาด้วย
ทอง ทองหายไปไหนหมดเนี่ย
ปล่อยผมนะผมไม่ได้เอาไป
อย่ามาโกหกแกไม่ได้ขโมยนะใครจะเอาไป
ออม